เพื่อนเล่านิสัยแฟนหนุ่มหวานเจี๊ยบเน็ตไอดอลจบชีวิตตัวเองตาม เพื่อนเล่านิสัยแฟนหนุ่มหวานเจี๊ยบธมลวรรณเน็ตไอดอลสาว ล่าสุดยิงตัวเองดับตามที่คอนโดย่านสนามบินน้ำพัวพันกับธุรกิจสีเทา 22 มกราคม 2567 กรณีพบเน็ตไอดอลสาวเสียชีวิตในคอนโดหรูแห่งหนึ่งภายในซอยประชาอุทิศ 24 ห้วยขวาง โดยตำรวจสน.ห้วยขวางพบร่างนางสาวธมลวรรณอายุ 23 ปี นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนภายในห้อง สภาพเปลือยที่มือซ้ายพบปืนแมกกาซีน ปืนวางไว้ในมือ สภาพบาดแผลพบรอยถูกยิงบริเวณเหนือกกหูด้านซ้าย ความคืบหน้าที่สน.ห้วยขวาง ตำรวจได้เรียกเพื่อนของน้องหวานเจี๊ยบเน็ตไอดอลสาวผู้เสียชีวิตเข้าสอบปากคำ คือ นางสาว อิสรี กิจพจนี อายุ 25 ปี นางสาวพิมลพัฒน์ พรนิคม อายุ 25 ปี รวมทั้งนางสาวสโรชา ปราบชายแดน อายุ 25 ปี ผู้ที่เจอร่างเพื่อนเสียชีวิต โดยให้ข้อมูลว่าผู้เสียชีวิตอาศัยอยู่ภายในคอนโดแห่งนี้กับแฟนหนุ่ม ที่เพิ่งคบหาได้ประมาณ 2 ปี ปกติผู้เสียชีวิตจะออนไลน์ในโซเชียลมีเดียอยู่ตลอดเวลา แต่เพื่อนได้ผิดสังเกตเนื่องจากผู้เสียชีวิตออฟไลน์ไปประมาณ 24 ชั่วโมง ทำให้เพื่อนๆเป็นห่วงและได้เดินทางมาหาที่คอนโดดังกล่าว เมื่อใช้คีย์การ์ดเปิดประตูเข้าไปก็พบเห็นสภาพ กล่องพัสดุภายในห้องกระจัดกระจาย และพบร่างเพื่อนนอนเสียชีวิต ซึ่งที่ผ่านมาผู้เสียชีวิตกับแฟนหนุ่มได้มีปัญหาทะเลาะตบตีกันบ่อย แต่ฝ่ายผู้เสียชีวิตไม่สามารถเลิกได้ เพราะฝ่ายชายไม่ยอม โดยฝ่ายชายเข้าไปพัวพันกับธุรกิจสีเทา ซึ่งเมื่อปีที่แล้วฝ่ายชายก็เคยก่อเหตุรุมทำร้ายดีเจชายคนหนึ่ง ที่ถูกว่าจ้างไปเล่นที่บ่อนในประเทศเพื่อนบ้าน ในส่วนของแฟนหนุ่มเน็ตไอดอลสาวมีรายงานว่าเจ้าตัวใช้อาวุธปืนยิงตัวเองเสียชีวิตภายในห้องพักคอนโดมิเนียม ย่านสนามบินน้ำ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์ได้ประสานงานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดนนทบุรีเข้าตรวจสอบอย่างละเอียดภายในห้องเกิดเหตุ